สวัสดีค่ะสาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะมือนี้พาเขาโคกเขาปลาเด้อค่ะ มื้อนี้มากับลูกชายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะลูกยี่สิบเก้าบ่ ยี่สิบเก้าสิงหาหกแปดเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งไปลุ่นกันเลยสิมานบ่
ถามที่ผมก็โง่ดิ
<laughs> มีหยัง
โอ้ย
มีหยังลูก <laughs>
ไปเบิ่งวันที่ไปเบิ่งหยังก่อนเลย
เบิ่งแล้วแม่จำได้อยู่
จำได้ก็บอกเอา
ยี่สิบเก้าสิงหาเบิ่งอู้ยมันมั่วฝนตกเมื่อคืนน้ำย่อยใส่กล่องไปไปเบิ่งไปลุ่นกันเลยค่ะพี่น้องสิมานซำใด ดอกแหลกแหกมานค่ะพี่น้อง ไข่ขาวตูมงามๆ แม่กินจนเบิด ไม่เป็นไรเบิดเลย เก็บมาเลย ปาดดูเห็ดไข่ ไข่ขาวดอกนึง งัดมาให้แม่ พอดีพอดีเลย อุ้ยพี่ลูก เอา ใส่ถุงเท้าแต่บ่ใส่รองเท้าลืมนะ
บ่ครับมันเป็น ใส่มันถนัดครับ
มา เดี๋ยวไป ว่าข้ากินขนมปัง นี่ครับ ใส่ไก่บอกดอกไง โอ้ยไข่เขียวดอกไง ป๊าบ งามงาม เป็นพี่น้อง อืม ไม่ใส่สะเจยไม่ใส่ ไม่โถ บางเถื่อกดกันยากเพราะว่าแชท แชทมันเด้งมันลอยบางเถื่อกดไปถือจังสินะ บางเถื่อเพิ่นแชทมาเป็นวิดีโอจังสิ ดินเห็ดแป้งบ่นะ มาพี่ลูกต้นนะ พี่ ปาด ง่วงงามคู สาม อู้ งามใหม่ อืแป๊บหนึ่ง อืม อุ้ย อู้ตัดไปขาพอดี ขนมเนาะ มาลูกมา เห็ดไข่ขาวดอกตูม งามเนาะ
งามครับงาม
หมวกกับใส่แล้วก็ไอ้ ใส่ลูก โอ้ตูม
นี่ครับ แล้วก็ดอกนั้นดอกนี้ครับ
นะ โอ้ตูมงามๆ โอ้ยใบไม้ ใบไม้บัง จะเมียนมือบ่มีลายโกดกองก็บ่ติด โอ้ งาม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  บางเทื่อก็เอาไปลงภาพนิ่งแน่ เพื่อสะสมแต้มเพื่อได้มิ่นเพื่อได้เส้นจังซี่เพราะว่า เงินเดือนเพจบ่ออก เสาเจยนี่บ่ครบร้อยเหรียญเงินเดือนบ่ออกเด้อค่ะพี่น้อง เงินเดือนเพจ ได้แปดสิบเหรียญ ประมาณว่า ขันบ่ครบสามพันบาทประมาณนะสามพันบาท ก็ก็บ่ออกให้เฮาตั้งค่าไว้แบบนั้น ถ้าครบร้อยเหรียญจังจังออกจังซี่นะ เธอแน่กะเดือนสองเดือนออกเธอแน่กะสามเดือนออกเธอหนึ่งเบิ่งติล่ะเนาะ เพจ เฟซบุ๊ก นี่เอาใจยากอีหลี ค่อยๆสาดๆคุณป้าคุณแม่สิไล่ตา คุณยายสิไล่ตา แบบนี้ก็วิ่นนะคือคนเมาเหล้าเลย <laughs> งามเนาะ ดอกตูม
งามครับงาม
งามครับงาม <laughs> เฮ็ดหนานี่
นี่ครับ
นะ เฮ็ดครับ <laughs> คือเขารีวิวของเลยเนาะ รีวิวอีหยังเกาะ รีวิว
สั้นๆแต่ได้ใจความเลย
เออรีวิวสินค้าแม่ พี่น้องเลีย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 เห็ดไข่เขียวเกิดนะรองเท้าบูทรองเท้าอีหยังเขาเอามาถิ่มไว้แม่ <laughs> โอ้ยสิกล้าเอาอยู่ตินี่ ฮะ เห็ดไข่เขียว ผู้ใดมายางของเห็ดหลงเบิ่งแม่แม่ เงา นี่ เบิ่งดิล่ะนั่นคือคนเตะเห็ดหลุมเนาะ โอเค ของที่กล้าพอสองสามดอกอุ้ยสามดอกอีหลีลูก อาด อืม อู้ย จะแม่นเพิ่นดิ่งกลับเนาะใบใหม่ ต้องเคลียร์ก่อนละห้ามี มาแรง อยากใหญ่ยางกันหากันลูก หาไกลๆกันนี่แหละก็บ่ใกล้ แล้วก็ย่างน้ำกลนกันนี่แหละ เที่ยพื้นที่บ่ผ่าน เออนี่คันจุดยากันยุงจังซี่นี่ ยุงบ่กล้าเข้าใกล้เลยคนย่างนำหลังก็ปลอดภัยคือว่ายุงบ่กัดคนข้างหลัง คนยุงยุงยุงอยู่ ให้อีกดอกได้ลูก
น้องนี่ครับ
ซาซาอุ้ยกดสต็อปก่อนก็ได้ว่า
นี่ครับเอ็ด
อืม อืมแต่เขียว อู้ มืดอึ้มครึ้ม มาอยู่เขาอีกบ่ อืมเดี๋ยวแม่เก็บก่อนแป๊บหนึ่ง นี่แบ่ง อืม อืมน่ะทุบที่ อื้อ ของกัน น้ำ ใส่ละ เคลียร์ลอย มันยากันยุงกับพันว่าเอฟเฟกต์ก็เลยโหลด อีกก็เลย อีกดอกนึงอยู่ทั้งสี่ดอกตูม อุ้ย โอเค อ๋อจะเป็นอย่างเห็นกับตา ไปซูมหูปลา งานนี้ก็เบิ่งได้อีกเลย ให้ โอ้ ขาวจืดเลย โอ้ยพอ ใส่นอภาพนิ่งดูมันได้นอ ภาพนิ่ง อุ้ยสองดอก อ่างาม
ดอกเดียวเนาะ
สองแม่เก็บเหลียวดอกหน่อยดอกหนึ่ง เกี่ยว อืม ลุย น้ำลุยอันนี้มาเลย นี่ใกล้เก็บลูก อืม เคลียร์เคลียร์ก่อน ระวังแมลง งามเนาะ ลูกกายคูดอีหยังกับลูก
พูดเฮ็ดครับ
ฝังเสาเข็มอุ้ยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆโอ้งามแห้ง งาม อืม ขุดจนหล่ม ขุดจนถือหาเขตพอแห้ง ดอกงามครับ ทมใบคือเก่า ลูก งัดก่อนใส่ โอ้นี่เหลือแต่ขา เออดึงขึ้นมาบัดนี้ ถูกดอกนึง น้ำน้ำ ระวังมีถือมือ ยุงก็ตอมหัว เออมา พี่ดอกนึงอยู่ทั้งพี่ ลูกเขาก็มันครับ เก็บขยะใส่กระเป๋า เขาว่าเขาเรียกว่าปลูกจิต ได้สำนึก รักป่ารักเขารักเราหุ่น อีกดอกหนึ่ง ไป เฮ็ดอีกดิอุ้ย
เฮ็ดครับเฮ็ด
<laughs> คันบ้านคือสิได้เต็มตา อู้ดอกหนึ่งดอกตูม อีโอ้ ของ ตูมมันงะ ปาดง่าสาก ฝนตกงูหาย ได้อุ้ย ปาด ปาดอุ้ย พี่น้องเนี่ย ว่าเขาดันดินจนว่าแบบ ดันปึ๊ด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 ขึ้น นี่กีบ เบิ่งเด้อล่ะถึงถึงต้นใหม่น้ำกับบงพองโอ้สัมพ่อ หักใหม่ อืม มาสั่นสีสูงเจินเถินติเนาะ อุ้ยหนาตกกะเข่าฝา ทองขาว อันนี้ต้องใส่ครีมเสาเจยแล้วนี่ มาลูกมา
เฮ็ดครับ
<laughs> แม่เฝ้าไว้แล้ว อุ้ย ขาวออร่าจับ เป็นประกาย เอาโอ้จะเม็นมั่ว ถือยศหนามกองก็ได้เอาให้ละลูกมีด ระวังเลย ระวังระวัง โอ้ยอ้วนตุลุ งามคัก ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อันนี้ได้นี่ชื่นชม ดอกนี้เวลาผู้ใดเห็นในกระตา ดอก เป็นสองดอกคู่กัน อืมนี่เขียว สองสาม สอง อ๋อ แวกเถอะลูกโอ้เหยียบเหยียบลูกอุ้ยค่อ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 ย อุ้ยเหลื่อมแดดบัดนี้ เดี๋ยว อุ้ย เอื้อ ช่วยกันทำมาหากินอุ้ย ดอกตู้หน่อย อุ้ยแดด เหลื่อม โอ้เห็ดลังเล
มันแห้งเลย
อืม ดอกนี่ไหม เบิ่ง อุ้ย จนเห็ดเอียง เห็ดขามหัว นะ พอนทับแล้วค่ะพี่น้องหิวเขาละมาทันได้กินเขาย่างไปเลยลูก ย่างไปเลย เนี่ยไปทางรถ มาทันได้กินข้าวเช้า มาเสร็จไปกินข้าวเช้า ไปกินข้าวเช้าอยู่เฮือนเด้อมื้อนี้ ออกจากป่ามาแล้วค่ะพี่น้องถือว่าหมานเติบอยู่เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอยู่ป่าเฮือนนำไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ หิวข้าวแล้ว ลาไปก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเจ้าลูก <laughs> ไหนเนาะคน
สวัสดีครับ
<laughs> มันรีวิวของรีวิวของ
เจ้าของครับผม
<laughs> เฮ็ดแบบแบบไอ้คือคือเขารีวิวนะเฮ็ดแบบซื่อๆอันนั้นอันนี้นี่คือเฮ็ดนี่คืออันนี้นะนะ <laughs> อ่ะสรุปยอดค่ะพี่น้องเอาใส่ผ้าถาดเนี่ยผ้าถาดใหญ่ๆใหญ่ๆเลย นี่ก็มานเติบอยู่ได้หลายเติบเห็ดของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมหกแปดเด้อค่ะ เก็บผลไม้ป่ามาหน่อยสั่งแล้วเจอก็มาเก็บมาให้ผู้เฒ่า เพิ่นบ่มีโอกาสได้ไปป่า เพิ่นแน่เพิ่นก็บ่ฮู้จักเด้เขาเจอพากินเพิ่นก็กิน จังซี่ตาด้วยนี่แหละยายบัวจังซี่ฮู้จักอยู่ยายบัวยายใหญ่เคยกิน รสชาติคือบักทองเหลงอ่ะ นี่แหละค่ะหมานเติบอยู่ อ้าจะอ่อนเด้ ตูมไข่